คุณสโลนะครับ
คุณสโล วันนี้นะคะเราจะมาพาไปดูนะคะไผ่สายรุ้งกันนะคะ เป็นสินค้า OTOP อีกหนึ่งอย่างของเราเลยนะคะ ที่หมู่ 5เขาไผ่บ้านเราค่ะ
อันนี้มันเป็นเส้นตัดหัวท้ายปกติอ่ะเขาจะทำเป็นเส้นยาวๆแล้วมาตัดอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นเรียกเส้นสวย
เส้นสวย
มันจะเรียงกัน และทีนี้หัวท้ายที่มันเหลือมันก็จะมาเป็นตัวนี้
เสร็จเส้นใช่
มันก็จะไม่สวย
มาเดี๋ยวเราตามไปดู ที่ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่กลุ่ม วิสาหกิจชุมชน
แม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาไผ่หมู่
บ้าน
5
มาตอนนี้เรามาถึงกลุ่มแม่บ้าน
เกษตรกร
เกษตรกรบ้านเขาไผ่
โอ้ก็อยู่ก็ทำกันอยู่ไหนเนี่ย
นะครับ ไปเร็ว
มาเถอะไปเบื่อก็อยู่กันที่ไปยิ่งก็ไปถึงกลับมา
ไปค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เฮ้ยมีหมาด้วย วันนี้นะครับเราถึงสถานที่ทำลอดช่องสิงคโปร์ผลิตภัณฑ์ไผ่สายรุ้งครับ
เดี๋ยวโทษนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ก็คือเจ๊สาว
ใช่ ใช่
เป็นผู้จัดการ อันนี้
ทายไหมเนี่ย
มันเป็นขั้นตอนอะไรอ่ะ
ทายไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่
ทายุ
เอาเทตรงถุน แป้ง เทแป้งใส่เตา เสร็จแล้วมาทำสีประมาณ
ไอ้สีม่วงนี่จ๊ะ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
ต้องใส่น้ำร้อน
อ๋อใส่น้ำร้อนเหรอ
ร้อนน้ำร้อนเลยน้ำเดือดเลย
เอาให้มันสุกเลยด้วยกันเลยเหรอ
อันนี้คือเป็นขั้นตอนการ
ขั้นตอนการเอาไปต้มอีกทีนึง
ต้องเอาเปิดฝาหม้อไหม
ยังเดี๋ยวเอาออกหมดก่อน
อ๋อ
ลงคาก่อน
อ๋อออกมาพักไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับก็คือ อันนี้เป็นอะไรนะ
เป็นแป้งที่นวดแป้งมันค่ะ ร้อนๆเลยร้อนจริงค่ะ เพิ่งออกจากเตาร้อนจริงค่ะ ต้องตัดก่อนใช่ไหมอันนี้
ใช่มันต้องตัดเป็นก้อน
นวดนวดนวดกดค่ะ เนี่ยนวดก่อน นวด
ใช่
นวดให้มัน ดีก่อน
มันต้องจับ
ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ร้อนดิ
โอ้ร้อน
มันร้อนใช่ไหม
ร้อน
ใช่ ทำไป
นวดเก่งนะคะนวดเก่งอยู่
รีบไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็บางแล้ว
ฮะรีบจนวางเลยเหรอคะ
บางดิบางแบบนี้แหละ
อุ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ
กลิ้งยาวเลยมันต้องใช้แรงมือไง
นี่ดูตัวเล็กตัวยาง เนี่ยเป็นไหมแบบเนี้ย
โอ้ยเสื้อกระหลุดลุงเมื่อกี้ถ่ายเห็นนมหนูป่ะ ไปตัดต่อด้วยนะหนู กระดุมหลุดด้วยเมื่อกี้
พอมันบางเสร็จแล้วเราก็เอาไป
แล้วก็เดี๋ยวก็ตัดตรงนี้
ตัดเหรอ
ตัดพอแล้ว เนี่ยก็เสร็จแล้ว
ตัดแล้วไปไหนต่อคะ
เสร็จเดี๋ยวเขาเอาไปนวด
ไปเข้าเครื่อง
เข้าเครื่อง
บด
มาค่ะไปเข้าเครื่องรีด นะคะไปเข้าเครื่องรีด
ไปเข้าเครื่อง
ไปค่ะ
เนี่ยครับเราจะเอาไปเข้าเครื่อง
เข้าเครื่องรีดค่ะ
เครื่องรีด
มาเลยค่ะ ยายคะยายอยู่ไหนยายมาสอนหนูเข้าเครื่องรีดหน่อย
ระวังมือ
ทีกลับเอาทางใจลง
ไม่ได้ง่ายเลยค่ะเนี่ย
ระวังมือด้วยนะ
ค่ะ
ดึงเดี๋ยวหาว่ามามันนี้มือหาย
ขาดเป็นไร
อันนี้
ไม่เป็นไรขาดไม่เป็นไรขาดเดี๋ยวมันใส่กระมังไว้แล้วก็ทำเป็นเส้นรวม โอ้เส้นรวมมันก็สวย
ไม่เอานะคะมือ
ระวัง
มีเคยใครโดนไหมคะ
นี่แหละ
มี
โอ้ยเส้นนี้สวยสวยไหมน่ะ
อ๋อต้องตากให้หมาดก่อนแล้วก็ไปแฝงข้างบน
ใช่ค่ะต้องตากข้างล่างก่อนนะคะพอมันแห้งมันหมาดแล้วก็มาแฝงข้างบนแบบนี้นะคะเนี่ยมันจะแห้งอย่างนี้เนาะ
เยอะเลยนะ แต่มันใหญ่เป็นไง เสร็จมันจะ อันนี้จบ
จบกระบวนการ
แล้วก็เช้าพรุ่งนี้เช้าไปตาก
ไปดูในโรงกัน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโรงตากเนาะ
ใช่ลงตาก
ประตู
นาของตักผ้า
อ่ะ
มองซ้ายมองขวา
ในห้องตักหนม
ว้าวเป็นเหมือนโรงอบเลยอ่ะ เนี่ยครับก็คือเป็นโรงตากลอดช่องสิงคโปร์ครับ
หนูจำหนูขอแค่ตรงนี้พอหนูรู้แล้วค่ะ
หลังจากซีลแล้วเนาะ ใช่มันก็จะออก
เอาไหมเอา
ผิดทาง หลังจากซีลแล้วนะ
คัดคัด
มันก็จะออกมาแบบเป็นผลิตภัณฑ์เป็นรูปถุงแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช
อันนี้เป็น่เส้น
เส้นตรงสวยงามนะคะ
200 กรัม
มาพบกับป้าสาวของเรานะคะวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็อยากให้ป้าสาวนะคะพูดถึงว่าริเริ่มมาเป็นไผ่สายรุ้งได้ยังไงค่ะ
ค่ะก็พอดีแม่นะป้าอิ่มอ่ะเป็นคนดูในทีวี ก็เลยไปให้เกษตรน่ะไปดูมาเออ
เกษตรเขาเป็นคนไปดูแล้วมาสอน
เออ เออใช่ แล้ว
แล้วมันทำได้เลยไหม
ก็ตอนแรกก็ลองผิดลองถูกก่อนนะ
ลองผิดลองถูก
เออ กว่าจะได้ ก็เนี่ยพอได้แล้วก็ทำมาเรื่อยๆเนี่ย
กี่ปีแล้วคะทำมากี่ปีแล้วคะตอนนี้
10 กว่าปีแล้วจะเข้า20 ปีแล้วมั้ง
โอ้โห10 กว่าปีแล้วนานพอสมควรเลยนะ
เออใช่
ตอนนี้เรามีช่องทางในการจำหน่ายอะไรบ้าง
ก็มีในเน็ตนะลูกสาวขายในเน็ตอยู่ ก็ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศ
เออส่งทั่วประเทศ
แล้วขายแบบไหนบ้างแบบ
ก็มีเส้นรวมก็ขายแล้วก็เส้น ถุงสีฟ้านะ
อ่า
ก็ขาย200 กรัมอ่ะ แล้วก็พร้อมกะทิมีสามอย่าง
เรามีแบรนด์ของเรา
ใช่มีแบรนด์ของเรา
แล้วเรามีมาตรฐานอะไรรับรองไหมคะ
เกษตรมาตรฐานทางเกษตร
อืม
แล้วอย.
เห็นเคยเข้าไปดูในเพจแล้วทีนี้เขาขายเป็นกิโลอย่างนี้ก็ขายใช่ไหม
ขายกิโลขาย
ขายเราเหมือนเราเป็นคนทำให้
อ่า
แล้วก็เหมือนขายเป็นกิโลให้เขาไปใส่แบรนด์ของเขาเองอย่างนี้ใช่ไหม
เราใส่ให้
เราใส่ให้เลย
เออใส่ให้เลย
ถึงจะเป็นแบรนด์เขาก็ใส่ให้เลย
ใส่ให้เลย คัดถุงมาให้เราใส่
อืม อืม แล้วในแต่ละปีอ่ะเราขายที่ไหนบ้าง
ก็ที่หลักๆเลยคือร้านวัน
ร้านวัน
วันกิจเจริญ
ไปหาซื้อได้ที่ร้านวันเนาะ
ร้านวัน
แล้วเห็นว่ามีโปรเจกต์ใหญ่บิ๊กซีใช่ไหมคะ หรือว่า
แมคโคร
แมคโคร
เขาเป็นบริษัทตัวแทนอีกทีนึงเป็นส่งแมคโครอีกทีนึง
อ๋อ เป็นบริษัทตัวแทนของแมคโครเนาะ
ใช่
ต่อไปก็ไผ่สายรุ้งก็จะอยู่ในแมคโครใช่ไหมคะ
ใช่แมคโครทั่วประเทศ
โอเค
แต่เขาจะส่งมาระยองหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> มีทั่วประเทศแต่ไม่มีในระยอง ระยองต้องไปซื้อร้านวัน
ก็ต้องตีกลับมามั้งก็ทั่วประเทศ
ก็ทั่วประเทศก็ไปทั่วประเทศแล้ว
คนที่คิดริเริ่มทำไผ่สายรุ้งนะคะ ของเราก็คือป้าอิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะป้าอิ๋ม
สวัสดีค่ะป้าอิ๋มแนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไร
สำริดวิเชียนวัดค่ะ
โอ้ย
เจ้าของผลิตภัณฑ์
ใช่
ป้าไผ่สายรุ้ง
จากไผ่สายรุ้ง
ตอนนี้เราก็
เตรียมตัว
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เราจะพูดอะไรกัน
ทำตัวเหมือนบ้านตัวเอง
ก็อันนี้ก็คือเรามาดูลอดช่องการทำลอดช่องสิงคโปร์
ใช่ตาไผ่สายรุ้งค่ะ
ตาไผ่สายรุ้ง ยังไงก็ฝากติดตามช่อง
ลุงกรุง Channel อย่าลืมกด Subscribe
กดไลค์กดแชร์ให้ลุงกรุงด้วยนะครับ โอเคปะ
โอเค